สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับบรรยากาศครึมๆเหมือนฝนจะมาแล้วครับพี่น้องนี่คือแดดฝนนะครับพี่จ้านะครับอยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องเดินทางมาถ่ายงัวให้พ่อครับ จะแบ่งปันงัวแม่ลูกโคมหนึ่งนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องกินหญ้าดีดีครับเอาพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ได้อพี่น้องเนอะพูดกินหญ้าแบบนี้เลยแม่สูง135นะครับโคมนี่พ่อจ่อยเปิดไปจักบาทพ่อ
17,000
17,000พี่น้องพ่อจ่อยเป็นห้อง
ต่อรองได้อยู่
17,000 ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ17,000นะครับแม่มันสูง135บวกลบนะครับลูกไว้3 เดือนครับ นี่กินยาดีเด้อพี่น้องกินยาดีดี ลูกสาวเพิ่นหู้ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่สีแดงงามดี เพ่นพอดีพี่น้องตีกองเพ่น นี่ครับ17,000ประกันค่าทุกค่าท้อนให้15 มื้อครับพี่น้องเชื่องเชื่องนี่แม่เพิ่น เป็นงัวลูกสองครับ ลูกสองยืนนะครับ จมูกดำบ่ฉีกครับ กินยาดีแห้งพี่น้อง นะครับ17,000โทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับต่อรองได้นะครับ ลูกสาววัย3 เดือน 3 เดือนกว่าครับ นี่ก็จะมีร่องรอยคือเป็น lumpy skin ตะหน่อยได้ก็เศร้าแล้วนะครับไปยืนเทียมแมวลูก ซ้ำแดดออก นี่เพิ่งด้านถ่ายครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ พ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก17พี่น้องห้อง 17,000นะครับพ่อจ่อยเพิ่นเอาออกมาลามนะครับมาผูกไว้อยู่เพียหน้ากินยาดีดี ก็เลยทายให้พอเพิ่นเลยครับ เหลือบกะกัดเพิ่น นี่ครับลูกก็งามงามพี่น้อง ว่าเป็นน้องหมูผมตอนนี้หน่อยอ่ะเล็บกระเท่าปกติโอ้เหลือบสองตัว
เหลือหลาย
เหลือบไล่นะพี่น้องเอ้ยคล้ายๆตัวแมงวัน คล้ายๆคือมันเป็นยืนกับแม่กันลูก นี่ครับลูกสาวเพิ่น นี่ครับเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับ มาลูกมา นี่หน้าตาจมูกดำบ่ฉีกครับใบหูบ่ฉีกเข้าไปแต่งเขานิดหน่อย โอ้โหนี่เหลือบพี่น้องเห็นมันคือตัวแมงวัน นี่คือตัวแมงวันเห็นไหมมันกัดกัดเจ็บเจ็บไปเลย
เต็มคาง เต็มคาง
<laughs> อ่ะทุกคอกันละพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกก็ออกมามันลูกผสมครับแดงเข้มดีครับไว้3 เดือนอยากว่าเล่นกับผมหูหูเด้อพี่น้องเด้อหูทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเอาไปเลี้ยงเล่นเด้อ
เหยียบกัดเพิ่น
นี่ครับ17,000ราคาคุยกันได้นะครับคุยกันได้เล่นกับลูกเพิ่น
เหยียบกัดเพิ่นหลาย
ลูกสาวเพิ่นนั่นแม่เพิ่นครับ ไปหาแม่กันลูกไปเออ แม่เพิ่นกับพี่น้องมึงถ่ายเพิ่นครับนี่อ่างดีเด้ อ่างดีเครื่องดำนะครับ มาบังแม่แล้วบัดนี้ย้ายมาก่อนลูก เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายแม่เพิ่นนี่ครับ อ่ะนมสีเต้านะครับ ลูกยังกินนมอยู่ลูกไว้ประมาณ3 เดือนกว่าๆครับ17,000แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่สูง135บวกลบครับ งัวลูกที่สองยืนนะครับลูกสองยืนไปยืนเทียบแม่กันลูกมันขั้นบ่ <laughs> มันขั้นเอานี่ บรรยากาศตอนจักโมงนะตอนนี้ก็ตี5 โมง 5 โมงเช้าละตีกองเพล นะครับสนใจโทรมาหาพ่อจ่อยเลยครับพิกัดบ้านสหกรณ์ได้ไปน้องเด้อนะครับเบอร์โทรกับ 096-131-3837 ครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับไปจุงยางจังหน่อยครับพ่อไปกินหญ้าต่อกินหญ้าแบบดีพี่น้องนะครับอู้น้ำนมดีพ่อโล นี่ครับจูงง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวให้ไปกินหญ้าก่อนนะครับ